สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ 3 5 6 แล้วค่ะคุณขาสำหรับงานผ้าลินินนะคะ ผสมรุ่นนี้ ถ้าจะบอกแล้วพี่บีห่างหายงานรุ่นนี้ไปนานนะคะ ไม่ได้ทำนะคะ งานสไตล์แบบนี้เสิร์ฟคุณลูกค้าเลยค่ะ ในนะคะคลิปนี้พี่บีเลยนะคะนำเสิร์ฟนะคุณขากับนะคะ รุ่นนี้อกอยู่ที่วัดหน้าผ้านะคะ 45 นิ้วค่ะ แขนเป็นแขนข้อศอกนะคะ ส่วนคอเป็นทรงคอจีน สามารถนะคะทำให้มันนะคะพับเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนทำเป็นทรงคอวี ถ้าใครช่วงนี้อวบๆนะคะ เหมือนพี่บีถ้าอวบหน่อยก็นะคะจับแบบนี้ไปเลยมันก็จะทำให้นะคะ ดูเปรี้ยวๆดูแซ่บๆกันไปค่ะ รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ3สีกับนะคะลีนินรุ่นนี้จะเป็นลีนินผสมนะคะผ้าฝ้ายค่ะ ใครชื่นชอบนะคะ ราคาดีๆนะคะ ราคาสวยๆไปเลยนะคะคุณพี่บีจัดให้ค่ะ ตัวนี้ขอเรียกเป็นนะคะสีครีม มันออกเหลืองครีมนะ คุณขาสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ลายผ้าบอกเลยว่าลายผ้าเป็นลายผ้าเหมือนลายผ้าสกอต แต่ว่าเขาลงดอกไม้เข้าไปนะคะ 3D เข้าไปในลายผ้า เห็นไหมคะ เป็นงานผ้าลายสกอตค่ะนะคะ แล้วก็นะคะปรับแต่งนะคะลวดลายของนะคะ ดอกไม้ ลงไปในลายผ้าโอเคนะ ตัวนี้ไม่ใช่สกรีนนะคะ เป็นการทอนะคะ ลงไปในเนื้อผ้าเลย 3สีด้วยกันค่ะ พี่บีใส่นะคะเป็นเขียวออกเขียวมิ้นท์นะคะ ตามมาด้วยสีฟ้าจ้ะและนะคะสีครีม3สีด้วยกันคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ชื่นชอบคอลเลกชันรุ่นนี้แบบนี้นะคะ ลายผ้าสวยๆแบบนี้ก็จับจองได้เลยอ้อลืมบอกไปนะคะว่ามีกระเป๋าด้วยนะ มีกระเป๋านะคะทั้งซ้ายและขวานะคะ แขนเป็นแขนข้อศอกทวนย้ำหนึ่งรอบอกอยู่ที่นะคะ45 นิ้ว ความยาวตัวนี้อยู่ที่นะคะ26 ค่ะ ใครสนใจคอลเลกชันรุ่นนี้แบบนี้นะคะ จับจองมาได้เลย3สีด้วยกันกับลายผ้าสวยๆแบบนี้นะคะเรามีคลิปดีๆนะคะนำลายผ้าสวยๆเสิร์ฟลูกค้าทุกวันจันทร์นะคะถึงอาทิตย์กันไปเลย ถ้าใครสะดวกช่วงเวลาไหนนะคะ ก็เข้ามาแวะชมได้เลย แต่อยากจะฝากบอกไว้ว่างานของเราแต่ละรุ่นแต่ละแบบนะคะคุณขาต้องนะคะ พอคลิปลงแล้วต้องรีบเสิร์ฟทันทีถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ ช้าหมดอดได้ของสวยๆไปชื่นชมค่ะคุณ แล้วมาเจอกับพี่บีใน EP ต่อไปนะคะสำหรับ EP นี้ลิงก์ไลน์แอดเบอร์โทรอยู่ใต้ล่างนี้เด้อเรามาเจอกันใน EP ต่อไปค่ะกราบขอบคุณนะคะและสวัสดีค่ะ